นี่ก็คือ ต้องมี มูลค่า ของวัตถุดิบหรือว่าของเรื่องค่าลงค่าแรงพวกนี้มันก็รวมอยู่ด้วยนะคะก็คือเป็นของไทยเป็นของอาเซียน บวกด้วยจีนด้วยนะคะให้ด้วยให้กับจีนด้วยก็คือ ต้อง เท่ากับ 40% หรือมากกว่า 40% แสดงว่าท่านสามารถนำเข้ามาได้ด้วยนะคะนำเข้ามาจากนอกอาเซียนนำเข้ามาจากอย่างเช่น ประเทศ เอาอเมริกาแล้วกันหรือญี่ปุ่นก็แล้วกันนะคะเอาญี่ปุ่นก็ได้ท่านทำรถยนต์ก็แล้วกันมีส่วนใหญ่แน่ๆเลยก็คือมีการนำเข้าค้าอะไรจากญี่ปุ่น สามารถนำเข้ามาได้ด้วยนะคะแต่ต้องเป็นของไทยของเพื่อนบ้านอาเซียนอีก9ประเทศแล้วก็ของจีนเนี่ยอย่างน้อยเลยนะคะก็คือ 40% อันนี้คือกฎของคำว่าการสร้างมูลค่าเพิ่มนะคะก็คือว่า RVC เนี่ย ส่วนอีกอันนึงก็คือเป็นเขาเรียกว่ากฎเฉพาะ กฎเฉพาะเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้กับสินค้าที่ ค่อนข้างเขาเรียกว่าอาจจะกีดกันนิดนึงนะคะอันนี้บอกทริคนะคะว่าทำไมถึงจะมีกฎเฉพาะของสินค้านั้นๆเหมือนที่บอกนะคะว่าถึงแม้ประเทศไทยหรือว่าประเทศที่เราเจรจากัน เราทำ FTA ก็จริงนะคะแต่เราจะมีก๊อกสองคำว่าก๊อกสองของเราก็คือว่าถ้าสมมติว่าเราดูแล้วผู้ประกอบการไทยสู้ไม่ไหวเราก็จะมากันด้วยตัวนี้การเรื่องของคำว่ากฎถิ่นกำเนิดสินค้า ถ้ากฎถิ่นกำเนิดสินค้ายากเนี่ย คนที่เขาทำไม่ได้นะคะเขาก็จะไม่ได้หนังสือ รับรองถิ่นกำเนิดสินค้าหรือพวกที่เราเรียกกันว่า CO นะคะแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยบอกตรงๆนะคะว่าเรา ในเรื่องของกฎถิ่นกำเนิดสินค้าเนี่ยเราจะพยายาม ทำให้มันสอดคล้องกับการผลิตของประเทศไทยให้มากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ไปเจรจาในเรื่องนี้ก็จะต้องอัปเดตข้อมูลกับภาคเอกชนนะคะเพราะว่าถ้าเขาไม่ได้ข้อมูลจากภาคเอกชนเนี่ยเขาจะไม่มีทางทราบเลยนะเพราะว่าอย่างตัวดิฉันเนี่ยก็จะไม่มีทางทราบเลยว่าการผลิตที่แท้จริงของท่านในแต่ละสินค้าเนี่ยมันจะต้องผลิตยังไงต้องเอาวัตถุดิบมาจากไหนเพราะฉะนั้นมันต้องมีการหารืออย่างใกล้ชิดกับทางภาคเอกชนนะคะก็เลยอาจจะผ่านสภาหอสภาอุดอะไรประมาณนั้นนะคะทีนี้มันก็จะมีกฎเฉพาะถิ่นกำเนิดสินค้าของจีนเนี่ยมีไม่กี่ตัวนะคะที่เป็นกฎเฉพาะทางนะคะ มีประมาณ9ตัวส่วนใหญ่เป็นสินค้าเกษตรนะคะส่วนกฎทางเลือกก็คือมันจะมีให้เลือก2อย่างนะคะมีให้เลือก2อย่างก็คือ1ท่านใช้กฎทางการสร้างมูลค่าเพิ่มในประเทศก็ได้ที่ฉันขอใช้คำนี้นะคะอาจจะคุ้นเคยมากกว่านะคะคำว่าการสร้างมูลค่าเพิ่มในประเทศหรือกฎการเปลี่ยนพิกัดกฎการเปลี่ยนพิกัดในทางกรมศุลกากรก็จะทราบดีเลยนะคะว่าการเปลี่ยนพิกัดเนี่ยมันจะมีอย่างเช่น03นี่เป็นปลานะคะพอมาทำเป็นปลากระป๋องปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็น16 04 14อะไรเงี้ยพอมันมีการเปลี่ยนพิกัดคำว่าจาก03มาเป็น16เนี่ยถือว่าเปลี่ยนพิกัดในระดับ chapter แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็เป็นผ้านะคะเป็นด้ายอาจประมาณอยู่ที่